มาเกาะติดสถานการณ์กันต่อนะครับ หลายท่านยังไม่ทราบว่าม็อบประกาศชัยชนะแล้วนะฮะ เขาได้ยื่นข้อเรียกร้องเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงกันมากนั่นก็คือประเด็นเรื่องของการพาดพิงเรื่องของสถาบันเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็แทรกไปในข้อเรียกร้องนี่แหละ
ค่ะ
โดยมีการเคลมว่าผู้ที่มาร่วมชุมนุมกันอย่างที่แกนนำบอกเมื่อคืนเนี่ยถึง สองแสน คน ก็เอาด้วยกับการล้มเจ้า
ใช่ค่ะ
นะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าไม่ไม่สบายใจที่จะมาเหมารวมกันแบบนั้น หนึ่งในนั้นมีการพูดแล้วก็สะท้อนมุมมองออกมาจากคุณไพศาลพืชมงคลนะครับ อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีโพสต์ผ่าน Facebook บอกว่า ม็อบส่วนใหญ่ เป็นอดีตคนเสื้อแดง แสดงท่าทีไล่ลุง ด่าว่าหยาบคาย
อืม
คุณทักษิณก็แค่พูดให้คิดว่าการยึดอำนาจมา สิบ ปีกว่ามีอะไรดีขึ้นบ้าง เยาวชนนิสิตนักศึกษามาน้อยกว่า มาไล่ลุง ด่าว่าขับไล่หยาบคาย มีส่วนแกนนำไม่เกิน ยี่สิบ คนที่พาดพิงสถาบัน แต่ม็อบเกือบทั้งหมด ไม่ขานรับ แกนนำไม่เกิน ยี่สิบ คนนี้ อันนี้พูดถึงที่มีการพูดไปพาดพิงสถาบันนะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณไพศาลบอกว่าแกนนำไม่เกิน ยี่สิบ คนนี้ เปิดธาตุแท้ชัดเท่าไหร่ ก็ดีเท่านั้น คนไทยทั้งประเทศเขาไม่เอาด้วยหรอก พวกนี้รู้ชะตากรรมตัวเองดีอยู่แล้ว จึงได้แต่หวังพึ่งต่างชาติ แบบลมๆแล้งๆ ไม่เห็นหรือ บางคนที่ลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศก็เริ่มเปลี่ยนท่าที บางคนก็ส่งคนสนิทเดินทางไปท่องนะฮะต่างประเทศ สรุปคือส่วนใหญ่อยู่ในแนวม็อบสามข้อที่เรียกร้องต่อรัฐบาล ภาพรวมจึงเป็นม็อบไล่นักการเมือง ภาพและเสียงชัดเจนปกปิด บิดเบนกันไม่ได้ แต่บางพวกกลับเบนให้เป็นม็อบล้มเจ้าสร้างภาพราวกับจะมีการบุกวัง
ค่ะ
ผมนอนอยู่กับบ้านการข่าวสำนักเดียวดายก็รู้กระจ่างว่าไร้ความจริง เจตนาก็เข้าใจได้ว่าหมายจะช่วยนักการเมือง อันนี้คือสิ่งที่คุณไพศาลโพสต์ครับ
อืม ค่ะ มีเวลาอีกนิดหน่อยเดี๋ยวเราว่ากันต่อถึงเรื่องของทางภาครัฐเองมองการชุมนุมนี้อย่างไรรวมถึงมองถึงการทำงานของสื่อมวลชนด้วย
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าถือเป็นการชุมนุมนะคะที่เกาะติดสถานการณ์กันค่อนข้างมาก แล้วก็ต้องยอมรับถึงการถ่ายทอดผ่านทางช่องทางต่างๆ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านของโลกโซเชียลเนี่ยแต่ละช่องหรือว่าแต่ละสื่อแต่ละเพจเนี่ยนะคะก็กลายเป็นสื่อไปหมดเลย
โอ้ใช่
ทุกคนก็จับจ้องทุกคนต่างก็อยากจะได้ภาพ
ครับ
อยากจะให้เห็นแหล่งข่าวว่าพูดอะไรบ้างนำเสนออะไรบ้าง อันนี้จริงๆไปไปมาๆแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังกันด้วยเหมือนกันนะคะว่าการนำเสนอไปเนี่ยอาจเป็นภัยต่อการนำเสนอของแต่ละช่องแต่ละสื่อด้วยเหมือนกันนะคะเอาล่ะคราวนี้ในเรื่องของการนำเสนอข่าวต่างๆรัฐบาลเองได้ออกมาขอให้สื่อนั้นนำเสนอข่าวอย่างเป็นกลางไม่นำเสนอประเด็นที่สร้างความแตกแยกโดยย้ำว่าอยากเห็นความเบ่งบานของประชาธิปไตยค่ะพร้อมกับรับฟังข้อเสนอที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและต่อประเทศชาติ ทางด้านของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณอนุชานาคาสายบอกว่าการชุมนุม สิบเก้า กันยายน เป็นการแสดงออกถึงสัญลักษณ์ทางระบอบประชาธิปไตย เพื่อเรียกร้องสิ่งที่ตัวเองต้องการให้เกิดขึ้นในสังคม การชุมนุมเป็นพื้นฐานการแสดงออกทางประชาธิปไตย สามารถที่จะชุมนุมได้อย่างสงบ และจะต้องไม่สร้างความเดือดร้อน เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังกล่าวว่า ในฐานะที่กำกับดูแลสื่อของรัฐกำชับให้นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ครบถ้วน ตรงไปตรงมาบนพื้นฐานข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในส่วนของการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของสื่อต่างๆนั้น ขอให้นำเสนอข่าวอย่างเป็นกลาง ไม่นำเสนอประเด็นที่สร้างความแตกแยก และที่สำคัญก็คือต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน และในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในระบอบประชาธิปไตย และเป็นรัฐมนตรีของรัฐบาลชุดนี้ อยากเห็นความเบ่งบานของประชาธิปไตย อยากเห็นสิ่งดีงามเกิดขึ้นในสังคม โดยเชื่อว่ารัฐบาลพร้อมรับฟังข้อเสนอที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและต่อประเทศ ขอให้ทุกคนปฏิบัติตามระบอบประชาธิปไตย เพื่อแก้ปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นตามระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงค่ะ